ตอนนี้เชฟเก่งกำลังทำอะไรคะ
ผัดเปรี้ยวหวานครับ
โอ้นี่ผัดเปรี้ยวหวานที่ว่าอาหารเป็นยาเนาะ
ใช่ครับ
เออ มีอะไรบ้างคะน้องเก่ง
โอ้โห หลายอย่างนะครับมีมะเขือเทศแตงกวา เอ่อสับปะรด ลูกพลับนะครับ แล้วก็
ลูกพลับเหรออืมลูกพลับก็ใส่ได้
ครับแล้วก็อินทผลัม
แล้วก็อินทผลัม
ครับ
ค่ะ
อ่าลอง
นี่ต้องปรุงรสอะไรไหมคะ
ลองชิม
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราใส่ซีอิ๊ว ใส่น้ำปรุงรสอมตะที่ตะกี้ทำไว้อะนะคะ ที่อาจารย์ทำไว้
ใช่ครับ
รสชาติอร่อยเหาะ
อืม
สูตรนี้แตกต่างยังไงกับผัดเปรี้ยวหวานทั่วไปคะ
เอ่อก็จะมี เอ่อลูกพลับมาด้วยครับอินทผลัม
อ๋อ
มีอะไรก็ใส่ไปได้นะครับ
อ๋อเรียกว่า
ครับแล้วก็จะมีกระเทียมกับเอ่อตัวขิงเพิ่มเข้ามาครับ
กระเทียมกับตัวขิงเพิ่มเข้ามาที่ที่ว่าหั่นฝอยๆอะใช่ไหมคะ
ให้มัน ใช่ครับ
หั่นเป็นลูกเต๋า
อ่า อ่าอันนี้หั่นไม่ต้องฝอยมากครับ
ค่ะ
ใช่เอามาเจียวก่อนตอนแรก
อ๋อที่เพิ่มคือกระเทียมกับ ขิง
ใช่ครับ
ใส่เข้าไปด้วยก็จะเห็นนะคะอันนี้
ครับ
สูตรของอาจารย์ในนี้ก็จะได้เรื่องของธาตุ
ครับ
ครบหมดเลยธาตุสี่นะคะ
ใช่
อืมแล้วก็ที่สำคัญคือใส่น้ำปรุงรสอมตะ ตามที่อาจารย์ทำให้ดูเมื่อสักครู่
ใช่ครับ
อืมอ่าอร่อยแน่นอนค่ะ
อันนี้ก็ ครับ
ติ๊ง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 